วิ่งต่อ กด Q วิ่งต่อ Q วิ่งต่อไปไหน โป้งนั่งตั้งไอวอโชว์เป็นไง โอ้โห เทพจังวะ
เอาละครับผมวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้อยู่ผมในช่องสว่า FF กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมา สอนต่อเมาส์คีย์บอร์ดนะครับผม <laughs> เล่นแบบเมาส์คีย์บอร์ดนะผมเพิ่งซื้อมาหัดเล่นนะครับจะได้มีคลิป สวยๆแบบช็อตเวอร์ๆให้พี่ๆน้องๆดูนะครับ ผมก็เพิ่งหัดเล่นนะยังไม่ได้คมมากขนาดนั้นนะครับผม วันนี้จะมาสอนนะผมต่อเมาส์คีย์บอร์ดราคาหลักร้อยนะครับผมนะ ขอโทษด้วยถ้ากล้องมันใกล้ๆไปหน่อยใกล้ๆนะครับพอดีโทรศัพท์ผมมันเป็นอะไรไม่รู้นะกล้องมันเป็นเลนส์ X นะผมไม่ใช่เลนส์ Y นะผมอยากปรับให้มันเป็นเลนส์ Y เหมือนกันนะแต่ผมไม่รู้นะครับว่าปรับยังไงนะ ก็นี่ครับอุปกรณ์อย่างแรกเราเลย สำคัญที่สุดคือ OTG นะ OTG นะที่ต่อเมาส์คีย์บอร์ดแล้วก็ใส่ชาร์จจากตรงนู้นนะผมใส่รูนี้นะตัวนี้ก็ใส่พวกนี้นะครับ นี่ก็ราคาหลักร้อยนะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็คีย์บอร์ดก็ 200-300 นะผมจาก Lazada นะครับผมซื้อได้นะ ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวตัดเข้าไปดูใน นี้เลยนะผม
ต่อ OTG เข้า มือถือเนี่ยเราต้องกดเข้าไปตั้งค่านะครับผม ผมขอเซ็นเซอร์ไว้หน่อยนะแล้วก็เลื่อนมาหาตรงที่คำว่า ตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็ เชื่อมต่อ OTG ครับผมแต่ผมไม่มีโทรศัพท์อีกเครื่องนึงว่าเสียบนะครับผมเสียบสายนะ แป๊บนึงครับเสียบสายเข้า ถ่ายให้ดูนะว่าเสียบก็เหมือนตอนแรกครับผมเสียบแบบนั้นเลยนะ ก็เสียบ สาย USB เข้าตูดโทรศัพท์นะผม อันนี้ผมเสียบแล้วเรียบร้อยนะผมเปิดแล้วนะรอนิดนึงนะครับผมเห็นไหมขึ้นมาแล้วมันก็มีเมาส์นะครับ ผมไม่รู้มันเป็นแนวตั้งแนวนอนหรือยังครับแล้วเราก็โหลด BlueStacks มานะครับผมนี่คือตัวนี้นะตัวสีเขียวที่ทับๆเป็นหลายๆชั้นนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมไปโหลดกันได้นะครับ ที่จริงมันก็เหมือน Octopus นะครับผมแอปไอเนี่ยแอปปลาหมึกนะครับผมแต่เปลี่ยนเป็นใช้เวอร์ชั่นของ BlueStacks นะครับผม ก็เรากดไปที่เพิ่มตรงนี้ครับผมถ้ายังไม่มีกดเพิ่มไปเพิ่มแล้วกดคำว่า Free Fire นะครับผม แต่ผมมีอยู่แล้วนะ เดี๋ยวสนใจก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์โหลดไว้ด้านล่างนะครับ แต่ผมแนะนำว่าใช้แอปนี้ดีกว่านะผม BlueStacks นะ
รอมันนิดนึงครับผมมันอาจจะเข้าเกมช้าหน่อยนะคลิปนี้ผมก็จะมาสอนเล่นสอนแบบตั้งค่าให้ดูนะครับผมเล่นเดี๋ยวผมเข้าไปเล่นห้องโซนฟรีสไตล์ให้ดูนะ ก็ผมบอกมาเล่นได้จริงนะครับผมผมก็ไม่ได้ทำงานกลุ่มขนาดนั้นนะผมตั้งมั่วๆเลยนะแบบเนี้ย <laughs> เดี๋ยวเข้าเกมก่อนนะแค่ผมเมาส์กดได้นะคลิกได้นะ
ที่ผมเมาส์ก็ใช้ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมเข้าไป test ให้ดูนะผมเดี๋ยวผมบอกตั้งค่าด้วยนะ เนี่ยผม กดได้ปกตินะผมโซนฟรีไฟเลยนะส่วนในที่มันขึ้นมาเป็นตัวอักษรนี่แสดงนี่คือผมตั้งเซตไว้แล้วนะผมแต่มันยังไม่เข้ามือผมนะครับผม ทีนี้เรามาแยกกันระหว่าง Octopus กับแอป BlueStacks นะครับผมแอป BlueStacks ดีกว่าตรงที่มันไม่มีโลโก้นะผมไม่มีโลโก้ ปลาหมึกขึ้นนะครับผมแต่ว่า ถ้าเราจะตั้งค่าเราต้องสังเกตดีๆนะผม เดี๋ยวผมจะวงให้ดูนะเนี่ยตรงนี้นะผมเนี่ยตรงนี้นะผม
เนี่ยมันจะมีแบบขอบอยู่นะเนี่ย ให้เรากดไปเลยเนี่ยจะขึ้นแบบนี้มาแล้วนะครับ ขึ้นเมาส์นะก็ตั้งค่าตาม สบายนะผมเนี่ยถ้าบวกอักษรนี่ก็ A B C D E F G นะครับผม นี่ก็ความไวเมาส์อันนี้คือความคมชัดของรูปนะครับผมเนี่ยของไอ้พวกนี้นะครับผม ส่วนนี้คือความไวเมาส์นะผมอยากให้ไวเท่าไหร่ผมปรับ low นะครับ ส่วนอันนี้คือทำให้เมาส์หายไปนะครับผมตั้งเป็น B นะดูผมกด B นะ เอาก่อน นี่นะผมกด B เนี่ยหมุนได้แล้วผมถ้าผมไม่กด B อ่ะ หมุนไม่ได้นะครับผมเราต้องมากด B นะครับผม มาเดี๋ยวผมเข้าไปเล่นให้ดูนะ เนี่ยเดี๋ยวทีนี้ก็จะมีคลิปต่อเมาส์คีย์บอร์ดเล่นเว่อร์ๆให้ดูนะครับเดี๋ยวผมขอไปฝึกก่อนนะ research เลย research ก่อนเลย ผมอาจจะยังไม่ค่อยเข้ามือนะครับผม คือแบบ เพิ่งเล่นเมื่อวานเลยไง โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวผมขอไปเอานี่ก่อนนะ เพื่อนอย่าเพิ่งเพื่อนเห็นอยู่นะเราเห็นนะโอ้โห ยิง เจอกันเพื่อนเจอกันเจอกันได้ เขานอนทำไม โป้งโดนโป้งอุ้ยหัวแตกโอ้โห เก่งเก่งเกิน <laughs> ถอย เนี่ยผมเกลียดมากเลยคนที่แม่งเต้นที่อะไร ขอโทษที่ผมคำหยาบนะผมพอดีผมไม่ค่อยชอบนะ พวกที่แม่งอยู่ เนี่ยคนที่แม่งแบบแอบอย่างเงี้ย อะไรอะผมอยากรู้เหมือนกัน โป้งแตกมาดิ แตกหนึ่งนะแตกหนึ่ง ผมรู้เขาจะยิงผม โป้งโป้ง ตรงเขาโป้งแตกหมด ขอตั้งใจเล่นรอบ
ไปแล้วมา โป้ง โป้ง โป้งอุ้ยหัวแตกแตก โอ้เล่นยาก <laughs> แต่ผมมาเล่นยากนะเดี๋ยวผ่านไปสักพักเดี๋ยวผมน่าจะเข้าใจ
มือ
คิววิ่งต่อคิววิ่งต่อ คิววิ่งต่อไปไหน โป้งนางตายวอโชว์เป็นไงโอ้โห เทพจังวะ
ใครวะเนี่ย
โป้ง โป้ง
คลิปนี้มีหนี เดี๋ยวก่อนมันจะ
ก็คลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ก็พอนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะอนาถมากกว่านี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะผมถ้าผมรีวิวไม่เข้าใจเนี่ย เดี๋ยว จะมาบอกใหม่อีกรอบนะ พอดีผมไม่มีโทรศัพท์2เครื่องนะที่เอาไว้ถ่ายนะผม อย่างแรกคือต้องโทรศัพท์เราต้องสามารถเชื่อมต่อสาย OTG ได้นะครับผม เดี๋ยวแอป bluestacks ผมจะ ใส่ไว้ที่ด้านล่างของคลิปนะผมล่างคอมเมนต์นะ เองจะได้ไปหากันเจอนะครับผมไม่ต้องมาถามนะ ก็เดี๋ยวรหัสใน BlueStacks อาจจะมีนะผมตอนที่แตกไฟล์นะเดี๋ยวผมใส่ไว้ด้านล่างนะผมถ้าบางตัวนะแต่ตัวที่ผมใช้คือมันไม่มีนะผมแต่ถ้าผมหาลิงก์เจอนะ <laughs> ถ้ามันยังอยู่ไว้ผมอยู่นะ ก็เดี๋ยวผมตีราคาคร่าวๆนะผมหลักร้อยนี่ไม่เกิน500ครับผม สาย OTG 80 บาทนะผมถึง100 บาทนะ เมาส์คีย์บอร์ด300ครับผมรวมกันนะเมาส์ชุดเมาส์คีย์บอร์ดของนับโวนะครับผม ชุด300นะก็ไปซื้อกันได้ครับผมใครอยากเล่นในคอมแต่งบไม่ถึงก็ประมาณนี้ครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยกับช่องสวัสดิ์ FF ด้วยนะครับผมก็คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับ